มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรนะสองสิ่งที่ต้องระวังภาพรวมในเดือนกันยานะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นฉับพลันนะเรื่องบางเรื่องมันเกิดโดยคุณไม่ตั้งตัวไม่ได้คิดเอาไว้ก่อนไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนแล้วมันเกิดขึ้นอะไรที่มันโดยฉับพลันเนี่ยต้องใช้สตินะต้องใช้ปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาแล้วถ้าคุณมีสติมีปัญญาเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นคุณจะจัดการไปได้หากคุณมัวแต่เป็นกระต่ายตื่นตูมอ่ะโอ้ยังทำยังไงดีนะมันเครียดคิดมากมันทำให้ไม่สามารถจัดการอะไรได้เลยต้องระวังให้ดีกับสิ่งที่มันเกิดแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการอธิษฐานนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาคอยปกปักรักษาดีอยู่แล้วนะครับให้คุณมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะต่อเทพเทวาที่ปกปักรักษาก็จะหนุนนำให้ดีขึ้นนะแต่ถามว่าเออไม่สนใจได้ไหมก็ได้แต่ถ้าหากมีเสริมมูหน่อยเออมันจะเสริมหนุนนำนะให้คุณเนี่ยสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะรวมไปถึงการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้เป็นในเรื่องของการใช้คำพูดการใช้การกระทำการแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะก็จะหนุนนำให้ดีขึ้นหากไม่ทำเลยมันก็ทำให้ ไม่รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น สินทรัพย์นะไพ่ขึ้นเป็นทรัพย์สมบัตินะทรัพย์สมบัตินี้บ่งบอกอะไรนะบ่งบอกในเรื่องของสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเสน่ห์ในเรื่องของความเป็นตัวตนตัวคุณในเรื่องของสิ่งที่ได้รับมาเรื่องของความรักมันต้องมีความมั่นใจเนี่ยคุณขาดความมั่นใจนะมันเหมือนคุณไปเสพนะเนี่ยไปเสพเงินทองไปเสพความรักที่เข้ามานั้นมีความมั่นใจตัวเองเข้าไว้ว่าคุณมีดีอยู่แล้วนะแล้วเปิดใจรักที่ดีเพิ่มเข้ามาหากคุณไม่เปิดใจคุณไม่รับสิ่งนั้นมาเปอร์เซ็นต์เรื่องของการพบรักก็ลดลงลดลงได้ด้วยเช่นกันนะครับก็จงสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นผลประโยชน์นะสิ่งที่ไพ่กำลังจะบ่งบอกในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกของตัวคุณอารมณ์ความรู้สึกความเป็นไปนะอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นทางใจตัวคุณเนี่ยทุกอย่างมันเป็นเรื่องของใจที่คุณต้องเปิดหรือ อย่าเอาแต่คิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ความคาดหวังการตั้งกำแพงตัวคุณที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันเนี่ยมันยิ่งทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักนะมันก็ลดลงลดลงได้ด้วยเช่นกันต้องระมัดระวังในเรื่องของอัตราเรื่องตัวตนเรื่องของความต้องการที่มันมากเกินไปการตัดสินใจต่างๆมันก็จะ ลดน้อยถอยลงไปตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น หนักหน่วงนะครับในเรื่องของความแบกมันแบกความคิดนะมันไม่ได้คุยออกไปเลยมันไม่ได้มีการสื่อสารมีแต่แบกความรู้สึกเดิมๆอยู่เนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะพัฒนาไปได้ยากนะความชัดเจนก็จะมีเกิดขึ้นได้ยากเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงจากความคิดมากจากการที่มันเก็บ อย่าสะสมสะสมสะสมอย่างเดียวมันไม่มีพูดออกไปก็ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเสริมเติมแต่งนะครับในเรื่องของการที่เวลามีอะไรก็คุยกันตรงๆนะอย่าคิดเองเออเองนะคิดแล้วทำเลยคิดเลยไม่สนใจใครคิดเลยไม่สนใจคู่นะมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องมีการคุยกันเยอะๆนะจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับในเรื่องของอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกต่างๆไม่ใช่ว่ามันไม่เข้าใจกันแต่เป็นแค่มันอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารเป็นเรื่องของความเข้าใจความที่มันต้องใช้เวลาในการพูดคุยใช้เวลาในการเข้าใจด้วยเช่นกันนะจะได้ไม่เกิดปัญหาจากการที่มันเข้าใจผิดพลาดกันหรือไม่สื่อสารพูดคุยกันเลยนะต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นอันตรายอันตรายนะในเรื่องของความผิดพลาดเอออย่าจมปักกับอดีตจนเกินไปนะคุณทำได้คุณสำเร็จคุณเก่งคุณอย่าคิดแต่เรื่องลบอย่างเดียวมองโลกในแง่ดีซะบ้างอะไรก็ตามที่ผ่านพ้นมาแล้วเนี่ย จริงอยู่ที่มันไม่กล้าจะหันหลังกลับไปแต่จงเชื่อมั่นในศักยภาพตัวคุณให้ดีนะและอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกอันตรายยิ่งเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้ว่าต้องทำอะไรไม่งั้นเปอร์เซ็นต์ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้ด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีกับใจตัวเองที่มันคิดลบจนเกินไปนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นผลิบาทนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความคิดไอเดียต่างๆที่มันผุดขึ้นมาในหัวของตัวคุณนะการกระทำทุกอย่างไม่มีสิ่งไหนผิดถูกแต่เป็นสิ่งที่บางอย่างอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ลดได้นะหรือการที่คุณคิดอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำเลยเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการที่มันได้แต่เพ้อฝันนะได้แต่เพ้อคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นทุกอย่างคิดอะไรได้ต้องทำและคิดอะไรที่มันต้องเป็นความเป็นไปได้ด้วยมันจะช่วยทำให้หนุนในเรื่องของการทำงานหนุนในเรื่องโอกาสดีๆที่คุณไขว่คว้าหรือความคิดริเริ่มที่จะลงมือทำจะเกิดความสำเร็จหากมัวแต่คิดแต่ไม่ทำมันก็จะไม่สำเร็จเสียทีต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับไพ่ขึ้นเป็นสายเลือดเออมีสายเลือดนะมีครอบครัวมาขอหยิบยืมเงินหรือเปล่าเออหมดเงินไปกับคนใกล้ตัวนะเออหมดเงินไปกับคนที่คุณรู้จักหมดเงินไปกับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกไว้ใจถามว่ามันไม่เชิงเป็นปัญหาแต่มันเชิงที่ทำให้คุณต้องปรับสมดุลให้ดีเดี๋ยวสมดุลมันจะหายจากการที่คุณเอ่อไม่ได้ดูให้ดีหรือว่าช่วยเหลือคนจนเอ่อไม่ได้คิดหน้าคิดหลังมากกว่าเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ สองไปคือในเรื่องของเที่ยวอืมนะไปเที่ยวนะเออเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นไม่ผิดหรอกนะดีทั้งนั้นแหละนะแต่เที่ยวก็ต้องดูมีการวางแผนที่ดีก็แล้วกันจะได้คุมนะในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันไม่โอเวอร์จนเกินไปนะรายจ่ายมันก็มีอยู่ตลอดเพียงแค่ว่าคุณต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับสามไปคือในเรื่องของการนอนพักโอ้โหนอนพักก็เสียเงินไปนะเออคือมันเหมือนนอนจน แบบต้องระวังเหมือนกันไปคือเกี่ยวกับการนอนเกี่ยวกับการรักษาโรคนอนไม่หลับก็ได้นะเออหรือรวมไปถึงเรื่องของเตียงนะเตียงหรือผ้าปูที่นอนต้องปรับต้องเปลี่ยนนะเออหรือว่าโคมไฟนะหรือชุดนอนอะอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับห้องนอนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเออมีเรื่องของการซื้อของเข้าใหม่เข้าบ้านอะไรเงี้ยมันก็มีเรื่องรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันหรือคนที่นอนไม่หลับก็ต้องไปพบ แพทย์นะไปซื้อยงซื้อยาต่างๆหรือว่าคนที่ชอบสร้างเสียงบรรยากาศในการนอนโอ้อยากจะซื้อเสียงเพลงเออกล่องเสียงต่างๆเออมันก็เป็นสิ่งที่มันเหมือนช่วยในเรื่องของการนอนหลับนะมันก็จะเป็นในจุดที่อยู่ตามแต่ละบุคคลแต่เป็นเรื่องของการเสียเงินเล็กๆน้อยๆขึ้นอยู่กับความชอบความสะดวกสบายของแต่ละบุคคลด้วยเช่นกันนะครับ